สวัสดีเพื่อนนักลงทุนครับ อยากให้รีวิวไตรมาสหุ้นไหนเป็นตัวต่อไปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เพราะว่าอยากจะรีวิวให้มันลึกๆหน่อยครับ ไปถึงผู้บริหารกันเลย ก็ขอเริ่มต้นไปที่ Google กันก่อนแล้วกันนะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ย เวลาจะประกาศไตรมาสนะฮะ แล้วก็หุ้นไหนที่ราคาอยู่ระดับ all time high แบบเนี้ย มันค่อนข้างมีความเสี่ยงนะฮะ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องได้ไตรมาสที่อลังการจริงๆนะฮะ ถึงจะไปต่อได้ แต่รอบนี้ Google ครับ สามารถทำได้นะฮะ ไปต่อได้ครับ หลังนักทุนรับรู้ไตรมาสหุ้นขึ้นไปประมาณ 6-7% นะครับ โอ้โห เราน่าจะได้เห็น หุ้นพุ่งไป all time high นะ ตลาดเปิดคืนนี้นะครับ ตามเวลาไทย สุดยอดขนาดไหนเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรื่องจังหวะราคามาว่ากันท้ายคลิปนะฮะ ไปดูกันครับ ไตรมาสนี้ โอ้โห ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมและเกินคาดนะครับ ระดับส่ง all time high ไปต่อได้ คิดดูแล้วกัน หุ้นก็พุ่งกันไปนะครับ มาดูตัวเลขที่ทำให้อ้ำอึ้งกันไปเลยครับ นั่นก็คือรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันมีในเรื่องของสามารถทำได้ทะลุ 100,000 ล้านดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับผม เอาไปดิ น่าฝากชีวิตเกษียณไว้ไหม ไตรมาสหนึ่งโหดขนาดนี้นะฮะ เพียงแค่ไตรมาสเดียวนะครับ ตัวเลขนี้ครับ โตไปกว่าปีก่อนประมาณ 16% นะสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดไว้ 2.2% นะครับ ซึ่งในวงการหุ้นเทคใหญ่ๆเนี่ย แค่ทำได้เกินคาด 2% ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะ ก็เลยว่าแม่มันเป็นตัวเลขที่น่าสะใจจริงๆนะครับ เพราะว่าก้อนตัวเลขมันใหญ่มาก แต่นักลงทุนเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นแค่รายได้นะฮะ มันมีมากกว่านั้นครับ นั่นคือในส่วนของเรื่องของกำไรนั่นเอง กำไรหลังหักค่าใช้จ่ายครับ กำไรก้อนนี้พุ่งขึ้นไปถึง 33% นะครับ เป็นกำไรระดับ 3.5 หมื่นล้านดอลลาร์ครับผม และกำไรต่อหุ้น EPS ก็ทำได้สูงกว่าที่ตลาดคาดคิดไว้ครับ 36.5% นี่แสดงว่า Google นั้นไม่ได้หาเงินเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่ยังคงคุมรายจ่ายเก่งเอามากๆด้วยครับ จนเหลือกำไรเข้าคลังเยอะแบบสุดๆ นี่นะครับ ไปดูกันต่อนะครับ พระเอกรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ สิ่งที่นักทุนซีเรียสและรอคอยมากๆ คือการจับตามองการเติบโตของ Google Cloud นั่นเองครับ เพราะนี่คือเครื่องทำเงินชั้นดีของ Google ครับ รอบนี้ฮะจัดไปครับโตขึ้นไปอีก 34% จากปีก่อนนะครับ แต่ที่โหดกว่าคือทางด้านกำไรอีกแล้วนะครับ รอบนี้ฮะพุ่งไป 85% นะฮะโอ้คุณพระ อะไรมันจะขนาดนั้นนี่แหละมาถึงสร้างความประทับใจนะฮะ โอ้โห องค์ลงหรือยังไงฮะ Google ครับผมกำไรนี่ระดับ 3.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ คิดเป็นอัตรากำไรประมาณสัก 23.7% เทียบกับปีก่อนนี่ทำได้แค่ 11.1% เท่านั้นนะครับ โอ้ เป็นไงฮะ รอบนี้สุดไหมฮะ แล้วก็ตัวเลข backlog นะครับ ของทางด้าน cloud เนี่ยพุ่งไปแตะ 1.5 แสนล้านดอลครับ เพิ่มมาอีก 82% จากปีก่อนเช่นกัน โอ้โห เนี่ยสุดยอดนะฮะ คือลูกค้าพร้อมถวายเงินนะครับ ใช้บริการเยอะกันมากๆ แปลว่านี่คือรายได้ที่นอนมาเลยนะครับ นี่ โอ้ นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการปิดดีลใหญ่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาครับ Google เล่าว่า 9 เดือนแรกของปีนี้เนี่ย บริษัททำการปิดดีลใหญ่ๆนะครับคำว่าดีลใหญ่ๆก็คือมีมูลค่าดีลนั้นเนี่ยเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อดีลนะครับ คือเขาปิดได้เป็นจำนวนที่มากกว่า 2 ปีที่แล้วรวมกันซะอีกนะฮะ นี่ฮะ Google นะครับ รอบนี้ถือว่าใช้ได้จริงๆ แปลว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยกำลังทุ่มเงินลงทุนกับระบบของ Google แบบเชื่อมั่นมากๆนะครับ และแน่นอนนะครับว่า AI ก็คือตัวช่วยดันจริงๆ อย่าลืมครับว่าหนึ่งในตองอู AI บนโลกนี้ก็คือ Gemini ของทาง Google นั่นเองครับ บริษัทบอกว่ามีคนใช้ทะลุถึง 650 ล้านคนต่อเดือนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวเลขสุดยอดจริงๆครับ Google กำลังชนะในเกม AI เพราะว่าคนใช้งานแล้วจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่การประมาณการแต่อย่างใด ไปดูเรื่องของธุรกิจอย่าง YouTube กันบ้างดีกว่าครับ รอบนี้ไม่เบาครับ ยังคงเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ โฆษณา YouTube ทำเงินได้หมื่นล้านดอลครับ โตไปอีก 15% นอกยังเติบโตอยู่เลยนะฮะ ส่วน YouTube Shorts ก็กำลังต่อสู้กับ TikTok ได้เป็นอย่างดีครับ ตอนนี้เนี่ยถือว่าทำเงินต่อชั่วโมงที่คนดูนะฮะ ได้ดีกว่าวิดีโอยาวๆแบบปกติของทาง YouTube แล้วนะฮะ ถือว่า Google นั้นปรับตัวตามกระแสวิดีโอสั้นได้เก่งอยู่เหมือนกัน ธุรกิจแบบจ่ายรายเดือนอย่างพวก YouTube Premium กับ Google One ก็โตแรงไปอีกฮะ โตไปอีก 21% นะครับ บริษัทบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนยอมจ่ายเงินสมัครสมาชิกทะลุ 300 ล้านบัญชีแล้วนะฮะ นี่คือรายได้ที่แน่นอนแบบไม่ต้องลุ้นค่าโฆษณากันไปเลยว่าเติบโตทุกส่วนจริงๆฮะ Google รอบนี้ครับ มาดูพื้นฐานหุ้นกันดีกว่า เรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างครับ ต้องบอกเลยฮะ ตอนนี้ครับ อัปเดตล่าสุดโคตรแข็งแกร่งนะฮะ เงินสดในมือเนี่ย ไตรมาสนี้นะ มีถึง 2.4 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม แล้วถ้ารวม 1 ปีที่ผ่านมา พี่แกมีเกินกว่า 70,000 ล้านดอลไปแล้วครับ เงินสดคือแน่นปึกฮะ เหลือๆครับ จะเอาไปทำธุรกิจอะไรก็จัดได้เลยครับ หรือคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นก็ได้ฮะ สบายๆครับ เนี่ยออมหุ้นใหญ่อะเพื่อนๆครับ มันก็แลกความสบายใจแบบนี้นะฮะ แถมโตอลังการด้วยนะ ใครว่าหุ้นใหญ่ตันก็ลองพิจารณา Google ดูได้นะครับ พูดถึงเรื่องคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นนะครับ ไตรมาสนี้ Google ใช้เงินซื้อหุ้นตัวเองคืนไปกว่าหมื่นล้านดอลครับ แล้วก็จ่ายเงินปันผลไปอีก 2.5 พันล้านดอลลาร์นะฮะป๋าไหมฮะ โอ้โห เงินสดล้นจริงๆนะครับ มาดูความเสี่ยงกันบ้างครับ มีอะไรก็คือเรื่องของการลงทุนนั่นเองครับ ค่าใช้จ่ายด้านการลงทุนเนี่ยมันพุ่งขึ้นโหดอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่โหดธรรมดา โคตรโหดครับ 83% โอ้โห นี่เกือบแบบ 2.4 หมื่นล้านนะครับ แถมบริษัทยังบอกว่าทั้งปีนี้นะจะลงทุนไปราวๆ 90,000 ล้านดอลลาร์เลยนะฮะ โอ้โห เอาจริงเอาจังทางด้านเรื่องของการลงทุนนะฮะ คือแล้วยังไม่หมดนะ ปีหน้าเขาเอาอีกนะ มันจะโหดกว่าปีนี้ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปลงนั่นแหละฮะ พวกเครื่องเซิร์ฟเวอร์สำหรับ AI พวก Data Center อะไรประมาณนี้ครับ แต่ด้วยสิ่งที่เรียกว่าการจัดการของ Google นั่นเองครับ ที่เราได้รับรู้มาทั้งหมดด้านบนที่เพิ่งว่ากันไปครับ มันทำให้ Google ดูแบบมีเครดิตทางด้านการจัดการที่ดีอะนักทุนส่วนใหญ่ก็กลับมองว่า Google น่าจะจัดการได้นะ การลงทุนมหาศาลแบบนี้น่าจะทำให้เกิดคำว่าคุ้มค่าได้แน่นอนนะครับ มองเป็นการสร้างฐานการเติบโตในอนาคตที่ต้องทำ ก็เชื่อว่า Google นั้นจะใช้ AI ของตัวเองเนี่ยขับเคลื่อนทุกอย่างได้นะครับ แล้วก็ตัวเลขความต้องการของ Cloud เนี่ยอย่างที่เพิ่งพูดมามันสูงมากจริงๆครับ Backlog ก็สูง ก็นั่นแหละครับ มันเลยจำเป็นต้องลงทุนครับ ผู้บริหารก็ยืนยันว่าต้องทำ เพราะตอนนี้เนี่ยของไม่พอจะขายแล้วครับ demand มันมากกว่า supply ไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงปีหน้า 2026 กันไปเลย แล้วก็คิดได้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยราคาหุ้นมันก็มีโอกาสโตต่อตามเงินที่เข้ามาเพิ่มในแต่ละไตรมาสได้เหมือนกันนะครับ อีกเรื่องที่ต้องรู้ครับก็คือไตรมาสนี้เนี่ยโดนค่าปรับจากยุโรปไปครับประมาณ 3.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับก็ทำให้ว่ามันกระทบกำไรกันบ้าง นี่ถ้าไม่โดนค่าปรับนะพี่แกจะได้กำไรโหดกว่านี้อีกนะ จะโตจริงๆเนี่ย 22% ครับ และอัตรากำไร operating margin จะอยู่ที่ระดับเกือบ 34% ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ โอ้โห นี่ฮะ เป็นไงครับ ไตรมาสของ Google โอ้โห ทุกส่วนจริงๆนะ ก็ไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมมันถึงสูงแล้วสูงได้อีกนะฮะ ทะลุ all time high กันเข้าไปอีกนะครับไปดูทางด้าน Big Boss หน่อยฮะ CEO ว่ายังไงบ้างนะ คุณสุนดาพิชัยนั่นเองนะครับ ก็แคปมาให้ในเรื่องของสำคัญสำคัญที่เขาส่งสารถึงพวกเราผู้ถือหุ้นนะครับ ไปดูเรื่องของการเปิดขึ้นมาเลยฮะเขาก็พูดถึงเรื่องของการสร้างประวัติศาสตร์นี่แหละเขาก็ภูมิใจอยู่เหมือนกันที่สามารถมาจุดนี้ได้นะครับแสนล้านดอลลาร์ภายในไตรมาสเดียวนะครับ ซึ่ง 5 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังอยู่เพียงแค่ 50,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับเราก็เติบโตขึ้นมาเป็น 2 เท่าตัวครับ AI ของเรากำลังสร้างผลงานได้ดีจริงๆ ได้ช่วยทุกธุรกิจแล้วนะครับทางด้านเรื่องของ Gemini App กันบ้างครับ ก็มีคนใช้มากกว่า 650 ล้านคนต่อเดือนไปแล้วครับจำนวนคำถามเนี่ยที่คนเขาใช้ถามกันเนี่ยพุ่งขึ้น 3 เท่าตัวนะถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะฮะ เติบโตตลอดนะฮะทางด้านเรื่องของ Gemini ตัวเลขนี้ฮะก็บอกได้ว่าคนเนี่ยไม่ได้แค่ลองใช้แล้วเลิกนะครับ ก็กลับมาใช้ซ้ำอีกครับ แถมใช้ได้บ่อยขึ้น ผู้ใช้เริ่มติดใจจริงๆ เพราะว่าการประมวลผลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง 20 เท่าตัวภายใน 1 ปีนะครับ ตัวเลขระดับนี้ทำให้เชื่อได้ว่า AI ไม่ใช่แค่ของเล่นแล้วนะฮะ แต่กลายเป็นหัวใจหลักของทุกธุรกิจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็พูดถึงเรื่องของ Cloud นะโตแรงพุ่งขึ้น 46% ถ้าเทียบไตรมาสที่แล้วครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นแบบ 2% ที่เราว่าครับ เมื่อเทียบเป็นรายปี คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่ากำลังเทเงินก้อนโตมาใช้คลาวด์ของ Google ครับ แบบจริงจังนะฮะ ที่น่าสนใจก็คือว่ามีลูกค้าคลาวด์ใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 34% จากปีก่อน ในขณะที่เขาก็รักษาลูกค้าเก่าได้เกิน 70% นะฮะ ยอมจ่ายเงินใช้ต่อ แสดงว่าได้ทั้งลูกค้าเก่าที่รักษาไว้ได้ และก็หาลูกค้าใหม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ Google บอกว่านะคุณซุนดาบอกไม่เหมือนใครเนี่ยก็คือพวก full stack approach นะฮะหรือการที่เรามีของของเราเนี่ยครบทั้งวงจรกันเลยทีเดียวครับ ไล่ไปตั้งแต่พวกระบบพื้นฐานที่มีทั้งชิป TPU ที่ทำเองฮะมี GPU ของทาง NVIDIA ไปจนถึง AI ของตัวเองนะครับ เราถือว่าเป็นเจ้าเดียวในตลาดคลาวด์ที่ทำเองทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ทำให้คุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราจะเห็นว่านั่นแหละทำไม Google ถึงได้กำไรสูงมากๆครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไม 9 ใน 10 ของบริษัท AI ถึงเลือกใช้ Google Cloud นี่นะ เพราะว่าความสามารถในการทำเองทั้งหมดของ Google นั่นเองครับทำให้รายได้จากสินค้าที่เกี่ยวกับพวก Generative AI โตมากกว่า 200%จากปีก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็มารวมถึงความกังวลเรื่อง Search นะฮะ คนก็ยังคงมีพูดกันบ้างแหละครับ พูดต่อไปว่าแล้ว Search มันจะไปต่อได้อีกไหมนะฮะ คนก็ยังกลัวๆ AI ที่มันไปได้เร็วอยู่เหมือนกัน เขาก็บอกว่า AI เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาช่วย Search นะ มันขยายตัวได้จริงๆนะครับ พอคนเริ่มรู้ว่า AI ใหม่ๆเนี่ยทำอะไรได้บ้าง คนก็ยิ่งกลับมาใช้ AI กลับมาใช้ Search กันมากขึ้นครับ มีทั้ง AI Overview นะฮะ แล้วก็ AI Mode ของทาง Google เนี่ยก็เปิดตัวไปทั่วโลกเนี่ยประมาณสัก 40 ภาษานะฮะ มีคนใช้ทุกวันนะฮะ เกิน 75 ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับ และยอดคำถามก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในไตรมาสนี้ครับ เรากำลังสร้างโอกาสใหม่ๆ เขาว่าอย่างนั้นครับ แล้วก็คุณซุนดาฮะพูดถึงแผนการลงทุนในอนาคตแบบค่อนข้างชัดเจนนะ เขาบอกว่าต้องลงทุนจริงๆ กำลังเพิ่มเงินลงทุนนะอย่างหนักมากๆ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตครับ โดยเฉพาะชิป TPU ครับ เพื่อรองรับความต้องการที่มันล้นมากจริงๆครับ เพราะว่าของไม่พอขายไปจนถึงปีหน้าเลยฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับว่ายังคงเห็นความต้องการที่มหาศาลอยู่ และ Google นั่นแหละ พร้อมลุยอย่างเต็มที่นั่นเองครับ ไปพูดถึงGoogle ก่อน เรื่องของ YouTube เขาบอกว่ายังคงมีความเป็นที่หนึ่งอยู่ฮะแล้วก็ทางด้านเรื่องของ Waymo รถยนต์ไร้คนขับนะครับก็กำลังขยายไปในหลายๆเมืองเพิ่มมากขึ้นปีหน้าก็จะไปลอนดอนแล้วนะฮะธุรกิจนี้เขาบอกว่าจะกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ของทาง Google เลยนะครับแล้วบอกว่าปีหน้า 2026 เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับสุดท้ายมาควอนตัม เขาบอกว่าภูมิใจมากที่ชิป Willow Quantum เนี่ยสามารถทำเรื่องใหญ่ๆได้ประสบความสำเร็จนะครับเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ถึง 13,000 เท่านะครับผลลัพธ์นี้มันตรวจสอบได้ครับและทำซ้ำได้จริงซึ่งเปิดทางให้สามารถนำเอาไปใช้งานได้จริงในอนาคตนะครับและภูมิใจที่หัวหน้าทีมควอนตัมของ Google ครับเพิ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีนี้ด้วยนะครับนี่พี่แกกวาดมาเป็นตัวที่3แล้วนะฮะในรอบ2ปีเห็นไหมฮะคนของ Google เนี่ยค่อนข้างเก่งทางด้านควอนตัมนะครับแล้วก็บอกว่าไทม์ไลน์อีก5ปีตัวประมาณนะฮะน่าจะได้ลุ้นแน่นอนนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะเพื่อนๆผู้ถือหุ้น Google ครับมองดูเราเห็นอนาคตไหมฮะมองเห็นพื้นฐานมองเห็นสิ่งที่เราทำได้จริงๆไหมครับว่านี่แหละเรากำลังเก็บหุ้นอะไรอยู่นะครับแนวโน้มระยะยาวก็ยังคงไปได้อยู่นะครับเราไปดูเรื่องของจังหวะลงทุนกันที่ติดค้างกันไว้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง วีบูครับปึ๊บ โอเค นะตอนนี้ก็หุ้นก็สู่ระดับ All-Time High อยู่นะครับตลาดเปิดคืนนี้เราน่าจะได้เห็นมันพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปรอที่293 และโดยประมาณครับ 6.88% มาแบบนี้แล้วก็นะฮะไม่ถ่อมตัวแล้วนะลุ้นแตะ300นะฮะ 300 อยู่ไหนประมาณนี้ นะครับลองทำให้ดูว่ารอบนี้จะถึงหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวรอบหน้าปรับฐานอะไรเดี๋ยวมันก็มาอยู่ดีนะฮะเพราะว่าเราได้ทราบเรื่องของแนวโน้ม ของอนาคตของทาง Google ไปแล้วนะครับเอามาว่ากันเรื่องของปัจจุบันไปก่อน เพราะว่าเราต้องดู time frame ใหญ่ time frame week นะครับเราจะเห็นได้ว่าแดงยังไม่ค่อยมานะครับแสดงว่าต้นน้ำรอบนี้เนี่ยถ้าจะเทก็เทได้เก็บกำไรกันได้สบายๆเลยครับคนเข้าตั้งแต่เท่าไหร่อะ139 140นะเรื่อยมานะครับค่อยๆเก็บกันไปถ้าเกิดอะไรขึ้นก็สามารถเก็บกำไรกันได้ครับไม่แปลกแล้วก็ RSI เขาเตือนแล้วครับว่ามันอยู่ในระดับที่ซื้อเยอะจนเกินไปตลาดเปิดแล้วน่าจะได้เห็น RSI พุ่งขึ้นไปอีกนะครับเป็น2ภูเขาอย่างชัดเจนแล้วแหละ นะก็เตือนครับว่ามันอยู่ในระดับสูงนะครับระยะสั้นสามารถปรับตัวได้ครับ Time Frame Day นะครับกลับมาสู่เรื่องของ Time Frame ที่มันเล็กลงก็ถ้าจะเข้าราคาไหนดีนะฮะมันน่าจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คงจะรอแนวเด้งตรงนี้ฮะประมาณสัก158 258 260 โดยประมาณตีกลมๆ250 ก็ได้ นะครับตรงนี้หรือไม่ก็เสี่ยงรอที่ประมาณสัก240ถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยก็น่าจะรออีกทีประมาณสักช่วง200ไปเลยนะฮะแต่จะมีแนวรับอยู่ประมาณนี้ฮะที่ประมาณสัก240หรือไม่ก็จะมีตรงนี้ฮะตรงกับ trend line ด้วยอาจจะรับอยู่ได้อยู่เหมือนกันนะครับ <coughs> ขออภัยครับแต่ลองดูฮะ ลองพิจารณากันดูใครเก็บสั้นเก็บยาว อย่างน้อยเราได้ทราบความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นว่า Google นั้นทำได้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเลขต่างๆเนี่ยทำรายได้ได้ค่อนข้างเกินคาดไปมากๆครับ เก็บแล้วก็ค่อนข้างสบายใจระยะยาวเพราะว่าเป็นระดับผู้นำในหลายๆธุรกิจด้วยนะครับโอเคครับ ก็ไตรมาสต่อไปอยากทราบหุ้นไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับผู้ถือหุ้น Google นะครับออมกันต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ